มีใช้อยู่นะครับพี่เอไม่ได้ใช้นะครับ พี่เอบอกว่า มีความกันแดดอยู่ในตัวอยู่แล้วไม่ต้องใช้ UV ก็ได้ <laughs> โอเคหยอกหยอกนะครับโอเค เดี๋ยวขออนุญาตทักทายนะครับนักธุรกิจของเราที่ เพิ่งเข้ามานะครับนะสวัสดีพี่วิทย์นะครับไม่ใช่เพิ่งเข้ามานะจริงๆแล้วเข้ามานานแล้วแหละแต่ผมยังไม่ได้ทักทายนะครับนะสวัสดีพี่วิทย์ด้วยนะครับสวัสดีพี่นานะครับสวัสดีน้องปูนะครับสวัสดีน้องเอนะครับสวัสดีพี่เต่าด้วยสวัสดีพี่น้องด้วยสวัสดีกุ๊กกิ๊กด้วยนะจ๊ะโอเคน้องกิ๊กบอกว่าใช้ทุกวันค่ะ นะครับนะว่าทำไมนะครับนะหน้านี้ไม่มีรอยสิวรอยฝ้าเลยนะกิ๊กนะใสกิ๊กจริงๆนะครับเนี่ยเวลาเจอใครก็จะบอกหน้าใสกิ๊กอะไรแบบนี้นะครับนะใสเหมือนใครก็คือใสเหมือนกิ๊กนั่นเองนะครับทุกคน โอเคผ่านไปแล้วนะครับ ท่านแรกทำท่าจะพูดย้อน <laughs> MC เริ่มย้อนนะครับเริ่มย้อนแย้งโอเคพบกับนักธุรกิจนะครับที่จะมาแบ่งปันในวันนี้นะครับต้องบอกว่าท่านโปรไฟล์ท่านไม่ธรรมดานะครับนะท่านเคยเป็นเจ้าของกิจการมาก่อนนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ยูไลท์ของเราแล้วแบบประทับใจมากแล้วก็ชอบมากแล้วก็รักในสินค้าของเรานะครับจนทำให้ตัดสินใจนะครับมาทำธุรกิจกับยูไลท์ของเราแล้วก็วันนี้ท่านจะมาแบ่งปันผลิตภัณฑ์กันแดดทั้งตัวกินและตัวทาขอเชิญทุกท่านพบกับ นักธุรกิจระดับทีม Business Partner นะครับแม่หมีจีรนันท์ เปรียบกล้าค่ะ แม่หมีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสาวสุรินทร์ครับพี่หมีด้วยนะครับวันนี้มาในโทนสีม่วงเลย
สวัสดีค่ะ แม่หมีนะคะ จีรนันท์ เปรียบกล้าค่ะ ทีม Business Partner นะคะ upline ผู้ดูแลค่ะ เจ๊หุยพัฒนาพัทรไพศาลศิลป์นะคะ วันนี้ช่วงผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยากแนะนำให้ทุกท่านได้ใช้กัน แล้วก็อยากให้พกติดตัวทุกวันด้วยนะคะ เพราะอะไรช่วงนี้เป็นที่รู้กันนะคะ ว่าประเทศไทยเราก้าวเข้าสู่ฤดูร้อนแบบ 100% แต่จริงๆอย่าพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้เนาะเพราะประเทศไทยของเราอ่ะมี3ฤดู ฤดูร้อน ฤดูร้อนมาก และก็ฤดูร้อนโคตรๆเพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้นะคะ นอกจากอากาศที่ร้อนแล้วเราก็ยังมีปัญหาเรื่อง PM 2.5 ค่ะ วันนี้นะคะเมื่อเช้าผู้ว่ากรุงเทพก็ประกาศแล้วเนาะว่าให้ข้าราชการให้ทำงาน work from home ค่ะ เพราะว่าฝุ่น PM 2.5 น่ะขึ้นไปที่8กว่าๆขึ้นแดงเลย เพราะฉะนั้น เขาก็เป็นห่วงสุขภาพก็เลยให้ทำงานอยู่ที่บ้าน สุรินทร์ก็ไม่น้อยหน้านะคะ มีหลายฤดูเหมือนกัน ตื่นเช้ามาแต่เช้านี้ก็คืออากาศจะเย็นๆ มีลมเย็นๆนะ เหมือนฤดูหนาวเลย แล้วก็มีหมอกหนาเป็นสีขาวๆแบบมีหมอกมากกว่าฤดูหนาวอีกอ่ะ คือมันแปลกมากๆ พอสายๆหน่อย เริ่มมีแบบเป็นครึ้มๆดำๆที่แรกนะคะ เข้าใจว่าเฮ้ยมันจะฝนเหรอ ฝนต้อนรับฤดูร้อนเหรอ พายุเข้าเหรอ แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ PM 2.5 ที่สุรินทร์นี่คือหนักมากๆเป็นเดือนแล้วนะคะ และวันนี้ผู้ว่าเขาก็ประกาศนะคะว่า ออกจากบ้านเนี่ยก็ให้ใส่แมสกันทุกคน แล้วก็ให้ดูแลสุขภาพมากๆ ถ้าเห็นอาการผิดปกติก็ให้รีบไปหาหมอ คือสุรินทร์นี่คือวิกฤตจริงๆ พอสายๆหน่อยนะคะ 10 โมงถึงเที่ยง เอ้ย 10 โมงถึง 5 โมงเย็นนี่คือแบบแดดเปรี้ยงๆ ประเภทว่าพอออกแดดแป๊บหนึ่งนี่คือแสบผิวเลย นี่คืออากาศของจังหวัดสุรินทร์ณตอนนี้นะคะ คือน่ากลัวมากๆค่ะ เราด้วยไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ ก็ไม่สามารถที่จะหลีกหนีเรื่องแดดเรื่องอะไรได้เนาะ โดยเฉพาะแม่หมีนี่คือ เรียกว่าอยู่กับแสงกับแดด เราคิดดูนะว่าเราน่ะ 24 ชั่วโมง เราจะอยู่กับแสงกับแดดเยอะแค่ไหนนะคะ ค่ะ เรามารู้จักว่าแดดนะมันไม่ได้มีแค่เฉพาะแดดที่อยู่กับจากพระอาทิตย์นะคะ มารู้จัก AR ค่ะ AR ก็คือ อินฟราเรดนะคะ เป็นคลื่นรังสีความร้อนที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ อาจจะเป็นความร้อนที่มาจากดวงอาทิตย์ได้ แล้วก็แสงไฟได้จะทำลายผิวลึกสะสมเลยก่อให้เกิดอนุมูลอิสระนะคะทำให้ผิวเราอักเสบระดับโมเลกุลเลยค่ะทำลายคอลลาเจนเราด้วย ผิวเราก็จะเหี่ยวย่นด้วยค่ะ ความยืดหยุ่นนะคะ นอกจากนั้นก็จะผิวจากแสงไฟ แสงไฟที่เราเปิดบางบ้านนะคะ กลางวันก็ยังเปิดไฟเลย เพราะฉะนั้นไฟพวกนี้ไม่ แล้วก็รวมถึงไฟที่มาจากหน้าจอที่เราคุยกันเนี่ย จอโทรศัพท์ จอมือถือ คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟนเนี่ย ล้วนแล้วแต่ทำให้ สะสมเกิดเป็นผิวหมองคล้ำนะคะ กระ เหี่ยวย่น แล้วก็ทำให้ผิวเราเหี่ยวแบบไม่รู้ตัวค่ะ หรือรังสี UV ไม่ว่าจะเป็น UVA UVB นะคะ รังสี UV นี้อันตรายมากๆนะคะ ถึงเราจะอยู่ในบ้านในตึกนะคะ ก็สามารถทะลุผ่านตึกได้ถึง 3 ชั้น มาถึงผิวเราทำร้ายผิวเราได้นะคะ ทะลุร่ม ทะลุเสื้อผ้า สังเกตไหมคะว่าเวลาเราไปทะเลหรือเล่นน้ำน่ะ ผิวเราจะคล้ำผิดปกติมากกว่าปกติใช่ไหม เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า แสงอาทิตย์แสง UV นี่แหละค่ะ มันกระทบกับผืนผิวน้ำกับผิวทรายใช่ไหม แล้วก็สะท้อนมาที่ผิวเรา คือผิวเราจะรับเต็มๆเลย เพราะฉะนั้นนั่นแหละค่ะ ไม่แปลกทำไมผิวเราจะดูคล้ำกว่าปกตินะคะ แม้ในวันที่ฟ้าครึ้มๆฝนตก UV ก็ยังทำร้ายผิวค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะ นอกจากแดดแล้วเนาะ เข้าหน้าร้อนแล้ว ก็ยังมี ในเรื่องของมลภาวะเป็นพิษหรือ PM 2.5 นี่แหละค่ะ ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระเร่งผิวให้เราแก่ไม่แพ้แสง UV เลยค่ะ ค่ะ รังสี UV นะคะในแสงแดดทำลายผิวเรามากๆนะคะไม่ว่าจะเป็น UVA นะคะสามารถทะลุชั้นผิวหนังเราลงไปถึง ทำลายคอลลาเจนของเราเลยนะคะทำให้เราผิวเราเกิดเป็นริ้วรอยทำให้เรา เป็นผิวแก่ก่อนวัยอันควรนะคะผิวเราจะกร้านนะคะดูแบบดูแก่กว่าวัยแล้วก็ถ้าเป็นแสงจาก UVB นี่ก็จะทำลายชั้นผิวเราข้างชั้นนอกนะคะทำให้เกิดผิวหมองคล้ำเป็นฝ้าเป็นกระหรือก็เป็นผื่นแดงถลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็เป็นอันตรายกับผิวมากๆค่ะยิ่งร้อนยิ่งเหี่ยวนั่นแหละค่ะถึงบอกว่าผลิตภัณฑ์ต่อไปนี้อยากให้เราได้ใช้กันเพราะว่าเหมือนที่บอกตอนแรกค่ะว่า เขาประกาศแล้วว่า ปีนี้หน้าร้อนจะร้อนกว่าทุกปีปีที่แล้วสูงสุดก็น่าจะ43แต่ปีนี้เขาบอกแล้วว่า45องศาเพราะฉะนั้นแดดที่ร้อนแบบนี้นะคะเนื้อเยื่อผิวเราจะถูกทำลายมากๆถ้าเรายังมีไลฟ์สไตล์ที่ต้องอยู่กับแดดเผชิญกับแดดมากๆนะคะมีโอกาสที่เราจะเป็นมะเร็งผิวหนังได้แล้วก็อันตรายมากๆเลยจริงไหมคะค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะออกจากบ้านนะคะบางทีนะแค่การที่เราจะพกแว่นพกหมวกพกเสื้อแขนยาวแล้วนะคะก็ไม่พอหรือร่มก็ยังไม่พอค่ะเพราะฉะนั้นสำคัญมากๆก็คือครีมกันแดดค่ะแล้วกันแดดตัวไหนก็ไม่กันแดดตัวไหนก็ไม่สำคัญเท่ากันแดดของผลิตภัณฑ์ของธุรกิจเรานะคะก็คือ Aviyong 5 in 1 UV Expert SPF 50 PA 4บวกค่ะคืออันนี้เป็นแบบตัวทา ก็เหมือนที่บอกตอนแรกนะคะว่าแดดมัน
แม่หมี
แรงมากๆค่ะ
แม่หมีได้แชร์สไลด์ไหมครับ
แชร์นะคะเห็นไหมคะ
ไม่เห็น
น้องแพน สักครู่นะคะ เห็นยังคะเห็นไหมคะ ปิดไมค์หรือเปล่าแพน
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เห็นไหมคะ
เห็นแล้วครับ
อ้าว เดี๋ยวให้ดูสไลด์กันนะคะเนี่ยค่ะUV ที่ทำลายผิวอันนี้คือกันแดดนะคะที่แม่เมย์พูดถึงตะกี้นะคะมีทั้ง เซรั่มกันแดดที่เป็นตัวทาแล้วก็เป็นอาวิยองกลูตาออเรนจ์ที่เป็นแบบกันแดดตัวรับประทานตัวกินของเรานะเพื่อผิวใสทั้งตัวไม่กลัวแดดนะคะทีนี้เราจะมาพูดถึงกันแดดตัวแรกก่อนที่เป็นตัวเซรั่มเป็นนวัตกรรมเนื้อผิวสัมผัสใหม่นะคะเป็นเนื้อเซรั่มเป็นเนื้อครีมที่ล็อกผิวให้ฉ่ำเป็นเนื้อเซรั่มเข้มข้นนะคะแต่บางเบาขั้นสูงสุด ขออนุญาตเปลี่ยนแปลงมองไม่เห็น ค่ะเกลี่ยง่ายซึมซาบเร็วมอบผิวสัมผัสที่นุ่มนวลนะคะ ที่สำคัญนะคะ กันแดดของเราสามารถทาทับเครื่องสำอางระหว่างวันได้ด้วยนะคะ ทำให้ผิวชุ่มชื้นและที่สำคัญจะไม่มันด้วยผิวสัมผัสไม่มันแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ทิ้งคราบขาวแล้วก็ไม่ตกร่องและก็ที่สำคัญคือจะไม่กองกับผิวหน้านะคะ เวลาเราทารองพื้นหรืออะไร เพราะฉะนั้น จะดีมากๆนะคะค่ะ ปกป้องครบพร้อมบำรุงแบบ 5 in 1 นะคะ กัน UV ปกป้องครบทั้งรังสี UVA UVB นะคะ หรือ IR และก็ Blue Light ค่ะ คุณสมบัติเด่นของเขานะคะ ก็คือ กันคล้ำกันแดดนะคะ ต้านคล้ำฝ้าแดดกระจุดด่างดำนะคะ ด้วยสารสกัด เพื่อผิวใส8ชนิดจากหลายๆประเทศมารวมกัน ยกตัวอย่างเช่น ใบบัวบกคาโมไมล์นะคะ ครีมทีชะเอมเทศหรืออื่นๆอีกหลายอย่างเลยค่ะ ผสมด้วย วิตามินผิวอย่าง B3 วิตามิน E และ F นะคะ ช่วยในเรื่องของการต่อต้านความหมองคล้ำจากแดดที่จะทำร้ายผิวเรานะคะ ผิวจะกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ช่วยชโลมผิวแล้วก็ผ่อนคลายผิวจากแสงแดดนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการแก่ด้วยปกป้องผิวจากริ้วรอยก่อนวัยนะคะ เทคโนโลยีชีวภาพจากสารสกัดเม็ดฝ้ายและก็รำข้าวนะคะ เป็นการค้นพบความลับจากสารกันแก่ตัวนี้นะคะ จากพืชทะเลทรายที่เขาเรียกว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่ขาดน้ำเนาะแต่เขายังมีชีวิตอยู่ได้นะคะ พืชตัวนี้ทั้งนั้นก็เลยเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะช่วยฟื้นฟูผิวเราให้อ่อนเยาว์นะคะ ช่วยให้ผิวเราแข็งแรงพร้อมที่จะสู้กับ UV ก็ยังมีการทดสอบประสิทธิภาพนะคะ จาก แสง blue light จากหน้าจออะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นการทดสอบก็คือทาครีมกันแดดของเรานะคะ ลงบนกระดาษนะคะ แล้วก็ส่องด้วยแสง blue light นะคะส่องทั้งด้านบนกระดาษและด้านล่างกระดาษ ปรากฏว่าแสง blue light ไม่สามารถที่จะผ่านลงไปข้างล่างได้ หมายถึงว่า นั่นหมายความว่าครีมกันแดดของเราสามารถปกป้องผิวได้จริง ส่วน ด้านขวาที่ไม่ได้ทากันแดดนั่นคือแสงสามารถทะลุได้ค่ะ แล้วใน ยังมีในเรื่องของการกันแห้งด้วยก็คือกันผิวแห้งนะคะ ก็คือช่วยล็อกผิวเราให้ฉ่ำนะคะ ไม่เหี่ยวจากความร้อน เพราะว่าอากาศร้อนนอกจากทำให้เราผิวแห้งเนาะผิวแห้งมันเป็นสาเหตุของการเกิดริ้วรอย เพราะฉะนั้น เซรั่มของเราจะช่วยล็อกน้ำให้ผิวฉ่ำพร้อมต่อกรกับไอแดดไอแดดจะทำลายไม่ได้ด้วยการประสานโพลิเมอร์ชีวภาพก็คือเป็นศัพท์ทางเทคนิคของเขาก็คือเหมือนกันสร้างตะข่ายหลักล็อกน้ำใต้ผิวของเราให้ผิวเราชุ่มชื้นนะคะค่ะ ค่ะแล้วยังพิเศษก็คือช่วยกันมลภาวะด้วยปกป้องผิวจากมลภาวะอนุมูลอิสระจากฝุ่นละออง PM 2.5 อะไรเนี้ยแหละค่ะสารสกัดจากต้นอ่อนดอกทานตะวันนะคะที่เติบโตท่ามกลางแดดที่จ้ามากๆหรือสารสกัดจากผลพาล่าพืชพื้นถิ่นของประเทศเปรูนะคะทวีปแอฟริกาใต้ที่ทนต่อสภาพแห้งแล้งได้ดีค่ะที่จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะไม่ว่าจะเป็นอินฟราเรดหรือแสงจาก blue light นะคะมีการมีเขาเรียกว่าพลังการ antioxidant ของพืช2ชนิดนี้นะคะมีมากกว่าชาเขียวถึง9เท่าด้วยแล้วก็มีการทดสอบประสิทธิภาพของการกันอนุมูลอิสระหรือมลภาวะนะคะก็คือ เอาเซรั่มของเราใส่ในแก้วเนาะแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์กันแดดของยี่ห้ออื่นๆนะคะ ABC นี่แหละก็เทไปในปริมาณที่เท่าๆกันแล้วก็ใช้เบตาดีนซึ่ง เขาเรียกว่าแทน อนุมูลอิสระเนาะหยดไปเท่าๆกันนะคะในแต่ละแก้วแล้วก็คนๆปรากฏว่า แก้วที่เป็นเซรั่มกันแดดของเราก็ยังคงสีคงสภาพเดิมแต่ยี่ห้ออื่นๆคือจะเปลี่ยนสีไปแล้วนั่นหมายความว่ากันแดดของเขาของยี่ห้ออื่นๆไม่สามารถที่จะกันอนุมูลอิสระหรือ มลภาวะที่มากระทบกับผิวเราได้นะคะ ค่ะ ด้วยกิจกรรมของเราไลฟ์สไตล์ของเรานะคะก็มีโอกาสทุกคนก็ไปออกแดดมีเหงื่อเยอะๆเนาะหรือจะเล่นน้ำแดดร้อนเนาะอากาศร้อนก็อยากเล่นน้ำเล่นน้ำทะเลลงสระอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสที่ เราก็เลยต้องทากันแดดใช่ไหมแต่ก็ เราก็อยากรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันสามารถที่จะ ปกป้องผิวได้จริงไหมก็มีการมาทดสอบกับใบไม้นะคะ ทดสอบกับใบไม้โดยการที่เอา เซรั่มกันแดดของเราทาไปบนใบไม้นะคะเพื่อทดสอบว่าเขาสามารถที่จะเกาะกับผิวได้ 100% ไหมแล้วก็ทาโลชั่นกันแดดของยี่ห้ออื่นๆ ABC กับใบไม้เหมือนกันแล้วก็ฉีดสเปรย์น้ำเข้าไปแทนเหงื่อนะคะฉีดไปจะสังเกตว่าใบไม้แรกที่เป็นของเซรั่ม ของเรานะคะ มีหยดน้ำออกมาแต่จะไม่มีสีปนมาด้วยนั่นหมายความว่า เซรั่มของเราก็ยังติดอยู่กับผิวไม่ไหลออกมาพร้อมกับเหงื่อหรือน้ำที่เราลงไปเล่นน้ำอะค่ะแต่ยี่ห้ออื่นๆคือ มีขาวๆมีตัว กันแดด ไหลออกมาด้วยค่ะ ก็คือของเราดีเยี่ยมนะคะแล้วก็ทดสอบกับ การซึมซาบเข้ากับผิวนะคะสังเกตว่าด้านซ้ายรูปข้างล่างด้านซ้ายนี่คือเนื้อเซรั่มของเราซึมเข้าผิวเลยแต่ด้านขวานี่เป็นยี่ห้ออื่นจะสังเกตว่ายังวอกยังลอยยังมันยังเป็นคราบแบบที่เราพูดกันว่าลอยเขิบๆหน้ามันหน้าอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น เซรั่มกันแดดของเราคือกินขาดเลยค่ะชนะขาดลอยนะคะ นอกจากนี้ความพิเศษก็คือ ไม่มันไม่เยิ้มไม่ได้พูดไม่ได้ เราเห็นแล้วเนาะเรารู้แล้วว่ายังไงแต่ก็ยังมีการทดสอบให้เราเห็นชัดเจนก็คือเอามาบีบใส่กระดาษซับมันนะคะสังเกตว่า A B C ที่เป็นยี่ห้ออื่นๆก็จะเป็น ดวงคราบมันหรือจะมีการเยิ้มออกนอกกรอบอะค่ะแต่ของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมก็แสดงว่าไม่มันไม่เยิ้มแล้วก็เนื้อเซรั่มดีมากๆนะคะนอกจากนี้นะคะเซรั่มกันแดดของเรานะคะยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆเพราะได้สารสกัดจากดอกไม้นานาพันธุ์จากที่ต่างๆนะคะเลยทำให้มีกลิ่นที่หอมนะคะนอกจากนี้นะคะยังปลอดภัยด้วยเพราะปราศจากแอลกอฮอล์หรือสารพาราเบนที่เป็นอันตรายหรือสารอื่นๆที่เป็นอันตรายต่อผิวและที่สำคัญนะคะผลิตภัณฑ์ของเรานะรักผิวและรักโลกด้วยหมายถึงว่าวัตถุดิบแต่ละตัวนะคะเราได้มานี่ไม่ทำลายสภาพแวดล้อมไม่ทำลายแบบ สิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สำคัญบรรจุภัณฑ์แต่ละชิ้นนะคะสามารถเอามารีไซเคิลได้แบบ 100% ด้วยรักผิวและก็รักโลกด้วยค่ะ ค่ะ เซรั่มกันแดดของเรานะคะควรใช้เป็นประจำทุกวันเนาะถึงจะไม่ใช่หน้าร้อนเป็นหน้าอื่นๆก็ต้องใช้เหมือนกันนะคะเหมาะกับทุกผิวทุกเพศทุกวัยเหมือนกันนะคะทาได้ทั้งผิวหน้าคอแล้วก็ผิวกายเลยค่ะ ค่ะ แล้ว ควรทาตอนไหนก็เวลาเราจะออกแดดเนาะเราก็ควรทาก่อน 20 นาทีหรือถ้าเราจะลงเล่นน้ำหรือไปทำกิจกรรมที่เหงื่อออกเยอะๆเราสามารถทาซ้ำๆทุกๆ2ชั่วโมงได้ค่ะ ค่ะ และที่สำคัญสามารถทาทับเครื่องสำอางในระหว่างวันได้ด้วยแล้วตัว เซรั่มกันแดดของเราควรใช้ตอนไหน บอกก่อนว่าผลิตภัณฑ์ของยูไลฟ์ของเรานะคะธุรกิจของเรามีผลิตภัณฑ์เยอะมากๆเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ในส่วนของเซรั่มของเราจะอยู่ในขั้นตอนที่4คือขั้นตอนการเสริมภูมิให้ผิวนะคะแล้วมาดูว่าขั้นตอนแรก ก็คือการเคลียร์หน้าก็คือการ สาดหน้าหรือโฟมล้างหน้าหรือเป็นขั้นตอนที่2ก็คือการตบผิวเพื่อพร้อมรับการบำรุงขั้นตอนที่3ก็คือการอัดบำรุงก็ บางท่านก็อาจจะใช้ตัว The One หรือสกินโมนะคะตามความเหมาะสมของสภาพผิวแต่ละท่านนี่แหละค่ะขั้นตอนที่4พอเราใช้ของดีแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเสริมภูมิให้กับผิวด้วยขั้นตอนที่4ก็คือตัวเซรั่มกันแดดทับไปอีกชั้นหนึ่งนะคะทีนี้ จากที่ฟังในตอนต้นเราก็รู้แล้วว่า หน้าร้อนปีนี้แดดทะลุเดือดเลย เพราะฉะนั้นการแดดนี้จะทะลุไปถึงผิวชั้นในเนาะถึงคอลลาเจนข้างในของเรา เพราะฉะนั้นการทาอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่ ช่วยได้ไม่ถึง 100% เพราะฉะนั้นนอกจากการทาแล้วเราควรจะมีการกินเพื่อเสริมภูมิเข้าไปอีก ให้ผิวเราแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยแนะนำตัวอาวิยองกลูต้าออเรนจ์สวยสุขภาพดี 2 in 1 นะคะ มีวิตามินซีสูง ผิวสวยเปล่งประกายมีออร่า แถมมี แอนตี้ไวรัสด้วย ก็คือเหมาะมากเหมือนที่บอกว่าตอนนี้ PM 2.5 เยอะมากๆ แล้วที่ผ่านมาก็คือโควิดใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ยังกลับมาอีก เพราะฉะนั้น กันแดดขอเรียกว่ากันแดดตัวฐานเนี่ยค่ะ ตัวกลูต้าออเรนจ์นี้เหมาะมากๆเลยค่ะ มีเหตุผลอีกหลายๆเหตุผลว่าทำไมต้องมีกลูต้าออเรนจ์ก็คือสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ ค่ะ มาในรูปแบบของผงชงนะคะ เราสามารถฉีกซองชงกับน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิปกติ แล้วก็ดื่มได้วันละ2ซองเช้าเย็นได้เลยค่ะ หรือใครที่ต้องการฟื้นฟูมากๆ เพราะแดดจัดมากๆ ก็สามารถทานได้3ซอง4ซองต่อวันได้เลยนะคะ ค่ะ ฟื้นบำรุงผิวสวยไซบลิงพร้อมสู้แดดด้วยสีพลัง active นะคะ มีสารประกอบหลาย4ตัวด้วยกันนะคะ ส่วนที่1ก็คือสารสกัดจากส้มสีแดง3สายพันธุ์จากอิตาลีนะคะ ที่2ก็คือกลูตาไทโอนจากญี่ปุ่น อย่างที่3ก็คือสารสกัดเซรามายจากจมูกข้าว อย่างที่4ก็คือวิตามินซีและวิตามิน B3 นะคะ มาดูตัวแรกก่อน ส้มสีแดง3สายพันธุ์จากประเทศอิตาลีนี้มันมีความเข้มข้นด้วย antioxidant จากธรรมชาติที่สูงมากๆนะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระสาเหตุของผิวหมองคล้ำ การเกิดฝ้ากระจากแดด แล้วก็ผิวอักเสบจากแสงแดดนะคะ สารสกัดจากส้มสีแดงนะช่วยดูแลปอดเราด้วยนะคะ เปรียบเทียบ ส้ม1ลูกของส้มสีแดง1ลูกนี้ค่ะ มีค่ามากกว่าส้มปกติถึง2เท่า หรือมะนาวถึง3เท่าเลย จากการวิจัยพบว่าสารสกัดที่ช่วยดูแลปอดนะ เป็นสารสกัดจากส้มสีแดงที่ช่วยปกป้องร่างกายโดยเฉพาะที่เซลล์ปอดด้วยนะคะ นักวิจัยพยายามค้นคว้าหากลไกที่ไวรัสเข้าเซลล์ร่างกายนะคะ ปรากฏว่าพบว่าส้มมีวิตามินซีที่สูง และที่สำคัญนะคะ มากกว่านั้นนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า สารสกัดสำคัญที่อยู่ในส้มเนี่ยค่ะ ชื่อว่าส้มเอสเพอริ ดินนะคะ มีโครงสร้างที่สามารถเข้าจับเปลือกด้านนอกของ ไวรัส และป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าสู่เซลล์ปอดนะคะ ค่ะ แล้วส้มสีแดงนี้นะคะ ชื่อส้มชิชิลี เนื้อสีแดงรสหวานอมเปรี้ยวมีกลิ่นส้มเจียรัสเบอร์รี่นี้เขาจะปลูกบริเวณภูเขาไฟที่ปะทุแล้วระเบิดแล้วนะคะ ดินตรงนั้นน่ะก็จะเปลี่ยนไปด้วยแร่ธาตุจากลาวาเนาะสภาพอากาศแถบนั้นก็จะ เปลี่ยนแปลงทั้งปี ร้อนก็จะแดดก็จะรุนแรงกลางวันก็คือจะร้อนจัดกลางคืนก็จะหนาวมากๆส้มสีแดงจึงผลิตสารสำคัญเข้มข้นเพื่อที่จะทนทานให้ตัวเองอะค่ะทนทานต่อสภาพแวดล้อมมันเลยมีสารที่สำคัญออกมา จนมาเป็นผลิตภัณฑ์ของเรานะคะช่วยในการดูแลสุขภาพนะคะค่ะส่วนที่3ก็คือ แอลกลูตาไทโอนนะคะผลิตด้วยเทคโนโลยีชีวภาพจากประเทศญี่ปุ่นนะคะหนึ่งเดียวได้รับการรับรองว่าปลอดภัยมากๆนะคะจากองค์การอาหารและยาสหรัฐอเมริกาแล้วก็ ประเทศญี่ปุ่นนะคะได้รับมาตรฐานจากหลายๆที่เลยว่ามีความปลอดภัยแล้วก็ดูดซึมได้จริงนะคะสกัดจากเซลล์ของยีสต์นะคะ ตัวที่4เซรามายนะคะสกัดจากจมูกข้าวญี่ปุ่นนะคะเซรามายก็คือเป็นประการเหมือน ปกป้องผิวให้ชุ่มชื้นเป็นองค์ประกอบหลัก 60% เลยของไขมันธรรมชาติใต้ผิวของเรานะคะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ชุ่มชื้นมากกว่าเซรามายที่ได้จากพืชทั่วๆไปค่ะ วิตามินผิวใสก็มีทั้งวิตามินซีและวิตามิน B3 นะคะช่วยลดการสร้างเม็ดสีผิวเสริมความกระจ่างใสให้ผิวทำงานร่วมกับส่วนผสมอื่นๆเพื่อต่อต้านความหมองคล้ำอย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะอันนี้คือตัวอย่างของคนที่มีอาการแพ้ค่ะเป็นภูมิแพ้แล้วทิ้งร่องรอยไว้เยอะมากๆท่านนี้เขาก็ทานกลูต้าออเรนจ์นะคะ วันละ2ซองสังเกตไหมคะว่าเวลาผ่านไปผิวเขาจากที่เป็นจ้ำๆแดงๆจากอาการแพ้นะคะก็จะดีขึ้นกระจ่างใสขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ ค่ะก็ผลิตภัณฑ์ที่แม่หมีพูดก็อยู่ในโปรด้วยเนาะก็ตอนนี้ก็ยังมีเวลาที่เราสามารถที่เอาข้อมูลดีๆไปแนะนำกับผู้มุ่งหวังเราได้นะคะก็จากราคาปกตินะคะ 5,601 บาทลดเหลือราคา 2,100 บาทได้เซรั่มกันแดด3ขวดนะคะแล้วก็3หลอดแล้วก็แถมตัวกลูต้าออเรนจ์1กล่องด้วยซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะอยากให้แชร์ไปให้ผู้มุ่งหวังเยอะๆแล้วถ้าได้ข้อมูลดีๆก็อยากให้ สร้างคอนเทนต์เนาะแล้วก็เอาไปโพสต์ตาม ออนไลน์ที่เราเล่นกันอยู่นะคะแล้วอย่าลืมใส่แฮชแท็กทุกครั้งนะคะเซรั่มกันแดดก็อาจจะแฮชแท็กอาวิยอง 5 in 1 หรือแฮชแท็ก 5 in 1 UV Expert นะกันแดดเซรั่มกันแดดอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวกลูต้าก็แฮชแท็กกลูต้าออเรนจ์ไม่แก่ไม่ไหม้ไม่เกรียมไม่ไหม้นะคะสังเกตไม่ไหม้ เขียนให้ถูกต้องนะคะหรือแฮชแท็กกลูต้าออเรนจ์ผิวใสทั้งตัวไม่กลัวแดดค่ะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
โอเค ขอบคุณแม่หมีมากๆนะครับสำหรับข้อมูลผลิตภัณฑ์กันแดดของเรานะครับ ทั้งตัวกินและตัวทาเลยต้องบอก